ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປອງປາຍເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຂ້າມມາທາງບ້ານກະປັງພີ່ເນາະ ບ້ານໄຜ່ <laughs> ผมไปเบิ่งข้าวนาพี่น้อง นี่แล้วคนชนเผ่าบรูเฮาเนาะ ใช้แต่ดังเดิมนี่แหละตำเขานี่ นี่ครกตำเขานี่ เข้าให้ได้ท่านผู้ชม มันขนาดนี้มันมาใหม่เด้เข้าให้นี่ ยังใส่พลังเนาะตำเขานี่ ยังบ่มีโฮงซีเทื่อ ยังบ่ได้เปลี่ยนอาชีพ <laughs> ยังเหมือนเดิมนี่ อยู่นาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่านี่ บรรยากาศ อ๋อไก่ก็เข้ามัดไว้เนาะ ยันมันไปกิไปกินข้าวเนาะ ข้าวนายังบ่ทันสุก เด็กน้อยตำข้าวเนาะ พ่อแม่ไปหูดข้าวให้ ลูกอยู่เฮือนก็ตำข้าว สามัคคีเด้นี่
อืม
อ๋อกินข้าวเที่ยงนำกัน แอบนี่ <laughs> อาหารตอนเที่ยงเลย ซอยเครื่องในงูอันนั้นเครื่องในควายเนาะ มาได้มาได้มาได้
ทำเกี่ยว
ไปแซ่บๆ
อืม เล็บ
<laughs>
เจ็บเจ็บผม
หอม
อืมหอม
หอม
อืม
บ่พอแจว
เดียวนั่นเดียวมาลาย
เอาเด้อกินเครื่องในควายนี่
Sao đâu?
มาจะโดน
Ừ.จ้า
เจ้าเจ้าทันหน่อย
แซ่บอยู่ได้อพี่น้อง ฉันตัก
น้ำลาย
ล่ะ
ใช่ล่ามโดชันเนี่ย
เบิ่งอาจอลักอาจอลักกินแทะญี่ปุ่น
จามดิ
อ่ากระมูละ มูน่าฮะวันเจ๊
เฮ้ย จ้า
ยืเลยจืดไปแต่งานมาปะล่ะ
ไปงานจูน